อ่า
ได้
เบื้องหลัง เบื้องหลังความงามอะถ่ายเบื้องหลังความงามให้ดู ถ่ายคลิปเบื้องหลังความงามให้ดู นี่เห็นไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องแม่ Chaweewan ชาแนล
1940 พ่อสายัน 100คะแนนยอดเข้าเมื่อกี้เนาะ100คะแนน
เดี๋ยววันนี้จะ น้องฮักแพงจะแต่งให้แบบ เต็มๆเลย
วันนี้มันม่วงค่ะ
ชุดสีม่วงใช่ไหม
แม่ค่ะ
นั่นแหละชุดที่แม่สุขใจเลย ชอบเลยชุดนั้น ฝนน่าจะหยุดแล้วเนาะ
บัญชี
วันนี้กินทุเรียนอร่อยไหม
ค่ะ
กินทุเรียนอร่อยไหม
แซ่บค่ะ แต่ว่าพออิ่ม
ไปเลย
น้องฮักแพงค่ะนี่ของพ่อนิวนวนคร1343242
อย่ากินเยอะ
59กสิกรวัตเดีย
แต่ว่าดู ในกล้องอ่ะ หน้าดูเต็ม แต่พอมาดูตัวจริงหน้าไม่นั่นเลยเนาะ
ตัวเล็กเองนะแม่
เออ
ไม่อ้วนนะ
ใช่ดูในกล้องหน้าอย่าเราอย่าพยายามเข้าหน้าใกล้กล้อง
เวลาถ่าย
ห่างๆด้วยลูก
ใกล้ไงมันก็เลยดูอ้วน ขอเลขบัญชีนี่ค่ะพี่โม1343
ตัวเล็กเห็นไหมอ่ะเป็นการันตีว่าเราการันตีว่า น้องไม่ได้บวมๆเหมือนในกล้องนะจ๊ะ
ตัวเล็กมากค่ะ
ใช่ไหมเลยว่าช่างก็ยืนยันแล้ว เราคนหนึ่งเนี่ยตอนแรกเราดูแล้วก็ยังว่าหน้าบวมๆนะ
น่ะมันออกหนาหนูต่อค่ะแม่ เวลากินแล้วไม่ลงพุงแต่ว่าลงหน้า
โอเค
เหมือนกันนี่ตัวผอมนะ แต่ว่าเวลาอ้วนปุ๊บนี่ขึ้นที่หน้าเลยหน้าเออหน้าออกก่อน
แม่แหม่มจัดของอยู่ข้างล่างค่ะ
อืม
บัญชีลูกสาวของพ่อ
เอาวันนี้ต้องแตกหมื่นนะเร็วๆเลยนะ เพราะว่าอะไรเขาเลิกเร็วใช่ไหมเลิก
ถ้าไม่เที่ยงคืนก็ตี 1ประมาณเนี้ย
เหรออ๋อ ตอนนี้คนกำลังมาคนกำลังมา พอดีเสร็จพอดี เดี๋ยวเราต้องไปจองพื้นที่ข้างหน้าแล้วล่ะ
หน้าเวที
อืม
เด็กสาวน้องใหม่ เด็กสาวจากจังหวัดร้อยเอ็ดน้องฮักแพงวรัญญพร
น้องแพงสวัสดีค่ะ มันเจ็บตัวผมและทนให้มันอ่อนและทั่วไปทั้งใจน้องผู้สาวห้องเขาเรื่องหอ ก็แค่ในงานมันได้ น้ำทำของไอ้จะท้องอกจะแตกคือมีเสียงเขาเป็นแท้ละน้อง เขาคงสิเขาคงสิยังมันก็คอยแบบได้สิเฮ็ดกันโลกเขาว่าอยากมีความบาดใจ ให้สิให้สันมันเอาแอบซาเด้อทำให้ได้ขึ้นสวรรค์ละกันละเด้อไอเด้อยามเธอมีแหงหอดไอในเด้อ ยามเธอบอกกันกับเขา ให้หอดแฟนเก่าที่เคยกอดเขากอดแน่ เอินไอเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินไอเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบายังหนาหน้าตาโลมาหลังหัววังใจน้องมันใหญ่บ้างบางเพื่อนเขาคนมันก็เลิกแฟน เอินไอโบนาหน้าตาบ่พานมันหลังหัวใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับจะบ้าเขามาแต่ง มือแรงหลับบ่เกิดจากกับแฟนสายแดงไอ้กับกับเกิดซอดแจ้งหน่อยจังแม่นแสลงใจ แต่มีให้แต่มีอย่าลืมไอ้เด้อขึ้นสวรรค์นะดำอะไรเด้อไอ้เด้อยามเธอมีแหงยอดไอ้เด้อ ยามเธอบอกกันกับเขา ไอ้ที่หอดแฟนเก่าที่เคยกอดเขากอดแน่ เอินไอ้เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง ฮะ อักคือทอดไอ้เด้อ ยามเธอบอกกันกับเขา ให้หอดแฟนเก่าที่เคยกอดเขากอดแน่ เอินไอ้เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงจะเบายังหนาหน้าตากะโลมันหลังหัวใจมันใหญ่บ้างบางเพื่อนเขาคนก็เริ่มแฟน เอินไอโบนาหน้าตาบ่ฮานมันหลังหัวใหญ่บ่มีอิหยังให้เราใจคือกับจะบ้าเขามา มือแดงหลับบ่เกิดจากกับแฟนแต่ได้กับกับเกิดซอดแจ้งแล้วจังแม่นแสลงใจ แต่ที่มีให้แต่มีอย่าลืมไอเด้อขึ้นสวรรค์นะดำอะไรเด้อไอเด้อยามเธอมีแหงยอดไอเด้อ ยามเธอบอกกันกับเขา ให้ที่หอดแฟนเก่าที่เคยกอดเขากอดแน่ เอินไอเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินไอเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเรียกชื่อน้องเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง แดนเซอร์ขอเสียงได้ไหมคะ หน้าเวทีหน้าเวที